ไม่มีอะไรจะอยู่ไปตลอดกาล เพราะแม้แต่ดวงอาทิตย์ที่เรามองเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย ก็จะมีวันที่แก่ตัวลง และสิ้นอายุไขไปได้เหมือนกัน ในตอนนี้ครับดวงอาทิตย์มีอายุประมาณ 4,600 ล้านปี อาจจะฟังดูเยอะเมื่อเทียบกับอายุคน แต่จริงๆ แล้วดวงอาทิตย์ยังมีอายุอยู่ได้ประมาณ 5,000 ล้านปีด้วยกัน ก่อนที่ไฮโดรเจนในแกนกลางจะหมดลงทำให้ดวงอาทิตย์ขยายตัวกลายเป็นดาวยักษ์แดง และกลืนกินดาวพุธกับดาวศุกร์เข้าไป ซึ่งในตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าโลกของเราเนี่ยจะโดนดวงอาทิตย์แผ่ขยายมาถึงหรือไม่ แต่ที่แน่ๆเลยคือในช่วงประมาณพันล้านปีจากนี้ โลกจะร้อนขึ้นจนน้ำในมหาสมุทรระเหยไปหมดแล้ว และในตอนนั้นก็คงไม่มีชีวิตอาศัยอยู่บนโลกได้อีกต่อไป เขตที่อาศัยได้ของระบบสุริยะก็จะย้ายออกไปสู่บริเวณดาวเคราะห์ชั้นนอก ไม่แน่ว่าถ้ามนุษย์อาศัยอยู่ เราอาจต้องไปอยู่บนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ส่วนดวงอาทิตย์เนี่ยครับ เมื่อขยายตัวไปถึงจุดหนึ่ง เปลือกนอกของมันก็จะหลุดออกไป คงเหลือไว้แค่แกนกลางขนาดเล็กนะครับ ที่เรียกว่าเป็นดาวแคระขาว ที่ในท้ายที่สุดเนี่ยก็จะค่อยๆเย็นตัวลงและดับไปตลอดกาล ซึ่งนี่ครับก็คือจุดจบของดวงอาทิตย์ ดาวฤกษ์ที่เรามองเห็นอยู่ทุกวัน ก็มีจุดจบไม่ต่างอะไรกับทุกสิ่งทุกอย่าง